นายกอิงครับได้ประชุมหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีการย้ำสามเรื่องสำคัญสำคัญครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงถึงเรื่องการเบิกจ่ายงบ ซึ่งหลายกระทรวงได้เร่งรัดเบิกจ่ายงบได้ผลดีมาก แต่ว่าภาพรวมการเบิกจ่ายทำได้แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำอยู่ นายกก็เลยขอให้ทุกหน่วยเร่งเบิกจ่ายให้เพิ่มมากขึ้น จะได้เพิ่มการสร้างโอกาสให้กับประเทศ และเมื่อสองวันก่อนมีนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ก็อยากให้ทุกคนทำควบคู่กัน จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวม นอกจากนี้นายกขอเน้นย้ำสามเรื่องสำคัญก็คือ หนึ่ง ปัญหาเรื่องฝุ่น โดยรัฐบาลเตรียมการล่วงหน้าขอความร่วมมือทุกภาคส่วนผลักดันให้เต็มที่เพื่อให้เห็นผลและช่วยแบ่งเบาอุปสรรคของประชาชน เรื่องที่สองคือความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ขอให้ทุกกระทรวงกระชับความสัมพันธ์ เช่นการสถาปนาความสัมพันธ์แบบเมืองพี่เมืองน้อง หรือว่าเร่งรัดเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างไทยสปปลาวของกระทรวงคมนาคม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จีนร้องมานานแล้ว ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่สามคือการดำเนินการเรื่องยาเสพติดและอาชญากรรมไซเบอร์ รวมถึงการให้สัญชาติถิ่นที่อยู่ถาวรกับกลุ่มชาติพันธุ์ครับ